สวัสดีนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับ คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับสำหรับมือใหม่ ปัญหาในเรื่องของการเรียนรู้เทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านกราฟ การอ่าน indicator นะครับการศึกษารูปแบบของแท่งเทียน pattern ต่างๆ หรือการหาจุดเข้าซื้อและจุดขายที่ดีที่สุด นะครับรวมถึงความกดดันในการที่เรา เข้าเทรดแล้วก็เวลาที่กราฟวิ่งขึ้นวิ่งลงจนเราควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งมืออาชีพเองก็แล้วแต่นะครับคุณก็จะเจอปัญหานี้ไม่ว่าจะเทรดมานานแค่ไหนแล้วในเรื่องของการควบคุมสภาวะจิตใจอารมณ์นะครับแล้วก็การใช้เวลาส่วนมากไปกับการวิเคราะห์นั่งเฝ้ากราฟจนทำให้เวลาที่จำเป็นในชีวิตเนี่ยมันหายไป และอีกเรื่องหนึ่งก็คือสำหรับมือเก่านะครับบางทีท่านอาจจะตัดสินใจใช้บอทในการช่วยเทรดแต่ก็มาเจอปัญหาในเรื่องของความยุ่งยาก ในการ set up ในการตั้งค่าให้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด การที่ต้องอ่านตลาดให้เป็นต้องรู้จัก indicator ให้มากพอก็ถึงจะใช้งานมันได้ดังนั้นก็เป็นปัญหาเนี่ยที่ทำให้มือใหม่ก็ไม่สามารถที่จะใช้บอทตัวนี้ได้หรือมือเก่าที่ set up ไม่ถูกก็มีโอกาสขาดทุนได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันนะครับถึงบอทที่เราพัฒนามาเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมดที่พูดมาข้างต้นนะครับ BotKub เป็นบอทที่เราพัฒนาโดยการตั้งโจทย์มาว่าเราจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย เราจะทำให้มือใหม่สามารถที่จะใช้งานตัวนี้เป็นเครื่องผลิตเงินเป็นนักเทรดมืออาชีพแทนมือใหม่ได้ แล้วคนที่เป็นนักเทรดเก่าๆอยู่แล้วที่เคยเจอปัญหากับบอทเดิมๆอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะไปเติมเต็มโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมี เวลามากมายมาในการควบคุมมันนะครับปล่อยให้มันรันโดยอัตโนมัตินะครับโดยใช้กลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงต่ำแต่สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำได้เช่นเดียวกันนะครับจากการทดสอบและพัฒนามา ตลอดเวลา 5 ปีนะครับกับบอทตัวนี้แล้วก็ backtest 5 ปีก็เคย backtest มาแล้วแล้วก็หลังจากที่มีการ ปรับปรุงกลยุทธ์ก็เอามา backtest 1 ปีย้อนหลังไปนะครับเริ่มจากช่วงที่ เจอสภาวะวิกฤต ตลาดเป็นวิกฤตโควิดใหม่ๆเลยเราเริ่มจาก backtest ตั้งแต่ตรงนั้นมานะครับผลลัพธ์ก็คือบอทของเราสามารถที่จะเอาตัวรอดได้แม้ในสภาวะที่ตลาดติดลบนะครับเรายังสามารถทำกำไรได้ นี่แหละครับเรามาดูกันว่า BotKub ทำงานอย่างไรแล้วก็ มีรูปแบบไหนให้ได้ใช้บริการบ้างนะครับ BotKub เป็นบอทเทรดคริปโตเคอเรนซีแบบอัตโนมัติ 100% เลยนะครับหมายความว่าเขาออกคำสั่งซื้อและทำการขายให้คุณรวมถึงการจัดการ Money Management ให้คุณทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ย สามารถที่จะแบบเป็นมือใหม่โดยที่ไม่มีความรู้ทางด้านการเทรดเลย ก็สามารถที่จะใช้งานได้ ขอแค่คุณเรียนรู้ในการสมัคร Exchange นะครับ แล้วก็ ฝากเงินเข้าไปถอนเงินออกมาจาก Exchange ด้วยตัวคุณเองได้นะครับ แค่นี้คุณก็สามารถที่จะใช้งานบอทของ BotKub ได้แล้วนะครับ เบื้องต้นเรามี 4 ตัวหลักๆ ซึ่งแต่ละตัวก็จะเหมาะกับแต่ละสภาวะของตลาดนะครับ ขาขึ้นขาลง sideway หลักๆของการเทรดเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวแรกเป็นแบบ Trend Following สำหรับตลาดขาขึ้นชัดเจนนะครับ ตัวที่ 2 เป็นแบบ Swing Trade ก็คือจะเหมาะกับตลาดประเภทตลาดแบบ Sideway นะครับ ตัวที่ 3 จะเป็น Dynamic Trading นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอทแบบ auto ที่ เหมาะกับทุกสภาพตลาด ต้องใช้คำว่าเขายืดหยุ่นปรับตัวได้กับทุกสภาวะตลาดนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ตัวนี้ ส่วนตัวที่ 4 นะครับ ขวามือสุดก็เป็น Moon Up ตัวนี้จะใช้กลยุทธ์ความเสี่ยงสูงนิดนึง แล้วก็ใช้เหรียญที่เป็น leverage token นะครับ ก็ทุกๆของการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยจะมากกว่า กราฟทั่วๆไป 3 เท่า ดังนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสทำกำไรได้สูงนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือตัวอย่างของสภาพตลาด แบบขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้บอทตัวแรกที่เราแนะนำไปนะครับ ก็ ตัวนี้เขาก็จะเหมาะกับการซื้อตามเทรนด์นะครับ trend following ซื้อในจุดที่ต่ำแล้วก็หาจังหวะขายในจุดที่สูงๆ ไล่ตามเทรนด์ไปเรื่อยๆได้นะครับ แบบที่ 2 นี่คือกรณีที่สภาพตลาดเป็นแบบ สวิงนิดหน่อยเป็น sideway ครับ เราก็จะแบบซื้อแล้วก็จะขายเร็วหน่อย แล้วก็พอมีสัญญาณลงมาปุ๊บเราก็จะซื้อแล้วก็ขายตอนขึ้นไปอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะมีการซื้อขายที่ถี่หน่อยก็เดี๋ยวเราไปดูผล backtest กันว่าแบบไหนที่มันดีกว่ากันนะครับ แบบนี้แบบที่ 3 นะครับสำหรับสภาพตลาดที่ไม่แน่นอนคือมีทั้งขึ้นมีทั้งลงมีทั้ง sideway ปนๆกันอยู่ก็ บอทตัวที่เป็น auto ของเราก็จะทำงานได้ดีในสภาวะตลาดแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่ก็เป็นตัวที่เราก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แบบนี้จะเป็นสภาพโทษทีนะครับเป็นการเทรดแบบ leverage token ก็คือตัวบอทที่ชื่อว่า Moon Up ที่ใช้กับเหรียญตัวที่มีตัวคูณนะครับ ทุกๆการเคลื่อนไหวของเขาจะเท่ากับประมาณ 2-3 เท่าของกราฟทั่วๆไป ตัวนี้ทำกำไรได้ดีความเสี่ยงสูงนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติหลักของบอททุกตัวของเรานะครับ ก็คือ flexible profit ความหมายก็คือมันจะ ทยอยซื้อทยอยขายแล้วเขาจะมีอัลกอริทึมในการคำนวณเองว่าควรจะซื้อเท่านี้แล้วทยอยขายเท่าไหร่ โดยคำนวณสัดส่วนของเหรียญกับเงินที่ถืออยู่เนี่ยว่าให้มันเหมาะสมนะครับ ยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ ไม่ว่าสภาวะจะเป็นตลาดจะเป็นแบบไหน จริงๆแล้วบอททั้ง 4 ตัวสามารถเปิดยาวได้ทั้งปี โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้ เพียงแต่ว่าเราก็อยากจะมีความหลากหลายให้สำหรับคนที่อ่านเทรนด์ออก แล้วก็อยากจะใช้บอทที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง คุณสมบัติพิเศษนะครับของบอทเราคือ flexible asset หมายความว่า ลูกค้าก็สามารถที่จะปรับเองได้ด้วย นอกจากบอทเขาจะปรับตามความเปลี่ยนแปลงของตลาดอยู่แล้วเนี่ย แต่อันนี้เราสามารถเปลี่ยนเองได้ด้วยนะครับ ให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจเองได้ที่หน้าเว็บไซต์ โดยที่ไปเลือกว่าถ้าปรับสภาพตลาดแบบขาลงเนี่ย เราอาจจะอยากให้เสี่ยงน้อยหน่อย แล้วก็ให้เขาถือเหรียญน้อยหน่อย อันนี้ในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเป็น BTC นะครับ แล้วก็ให้ถือเป็นเงินเยอะกว่า เพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงนะครับ แต่สภาพที่ตลาดขึ้นชัดๆเนี่ย เราก็ไปปรับให้สามารถถือเป็นเหรียญมากกว่าเงินก็ได้นะครับ นี่คือความยืดหยุ่น แล้วก็ นี่คือ เหรียญที่เราให้บอทเทรดเนี่ย เราคัดมาแล้วจากการ backtest มาแล้วนะครับ ว่าทุกตัวนี้ สามารถที่จะทำกำไรได้ ทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่อยู่ใน top 10 นะครับ เป็นตัว top 10 เลยของ Cryptocurrency มีทุกตัวเลยนะครับ ก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเหรียญที่ใช้เทรดคู่ หมายถึงว่าเป็นเงินนะครับ เป็นเงินที่เอาไว้เทรดคู่กับเหรียญหลักเมื่อสักครู่ เป็นคู่เป็น pair symbol นะครับ ก็จะมี USDC นะครับ มี USDT แล้วก็ BUSD ของ Binance นะครับ 3 ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูผล backtest กันเลยนะครับ นี่เป็นผล backtest ของบอทตัวแรกที่ชื่อว่า Moon AT สำหรับ Trend Following ตลาดขาขึ้นชัดเจน เราทำการ backtest หลังจากที่ทดสอบ หลังจากที่เราเอามาปรับกลยุทธ์แล้วนะครับ 1 ปี จริงๆแล้ว 13 เดือนครับ ตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 1 ปี 2020 นะครับ จนกระทั่งถึงเดือนวันที่ 8 เดือน 2 นะครับ ประมาณ 13 เดือน ผลออกมาก็สรุปได้ว่า เราสามารถทำกำไรได้ 130% ต่อปีนะครับ 130% ต่อปี ไม่ได้หมายความว่าทุกเดือนจะทำได้เท่ากันหมดนะ มันคือการเฉลี่ยนะครับ บางเดือนก็จะมี เนี่ยอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือ max drawdown ของเราอยู่ที่ 12% นะครับ 12% คือบางเดือนเนี่ยโดยเฉพาะช่วงที่เราทดสอบเริ่มต้นมันเป็นช่วง วิกฤตโควิดแรกๆเลย ก็ ช่วงนั้นๆเราก็ยังสามารถที่จะเอาตัวรอดมาได้นะครับ บอทเราสามารถเอาตัวรอดในช่วงวิกฤตขาลงจ๋าๆมาได้ ตรงนี้ภาพที่ให้ดูนี่คือผลจริงๆนะครับ สังเกตดูเนี่ย มุมซ้ายนี้นะครับ ก็จะเขียนไว้เลยว่า 1,300 เหรียญเนี่ย จริงๆแล้วเราใช้ทุนเริ่มต้น 1,000 เหรียญใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกไว้เลยว่า ทำกำไรได้ 130% จากผลการ test ทั้งหมด 13 เดือนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขตรงนี้ที่เป็นสีแดงๆนะครับ เขียนว่า 12% นี่คือ max drawdown คือมูลค่าเงินที่เสี่ยงที่สุดที่ลดลงไปมากที่สุดที่เราทดสอบมาเนี่ย จาก 1,000 เนี่ยลดไปเหลือ 800 กว่านะครับ ก็จะมีอยู่แค่ช่วงหนึ่งที่มันเป็นวิกฤตเท่านั้นเอง แต่ก็เอาตัวรอดมาได้ จนกระทั่งสุดท้ายครบ 13 เดือนทำกำไรได้ 130% ต่อปี เฉลี่ยเดือนละ 10% นี่สำหรับบอทตัวแรกนะครับ บอทตัวที่2นะครับ ทดสอบแล้ว ใช้เวลาเท่ากันนะครับ 13 เดือนกำไร 166% ตัวนี้เป็นบอทตัว Swing Trade นะครับ Swing Trade ในช่วงสภาพตลาด Sideway นะครับช่วงสภาพตลาด Sideway เขาจะทำงานได้ดี กลยุทธ์นี้ทำเงินได้ 166% นะครับกำไรเฉลี่ยอยู่ที่ 12% ต่อเดือน Max Drawdown ก็เท่าๆกันเลยครับอยู่ที่ 12.54% หมายความว่าความเสี่ยงที่เงินคุณจะลดน้อยถอยลงไปมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 12.54% เท่านั้นซึ่งต่ำมากๆนะครับ ต่ำมากๆแบบที่ 3 ตัวนี้เป็น Moon Auto Moon Auto ก็คือตัวที่ ใช้กลยุทธ์ในการ ปรับได้กับทุกสภาวะตลาดเขาก็ทำกำไรได้ถึง 144% หรือประมาณ 11% ต่อเดือนนะครับน่าสนใจตรงนี้ตรงที่ Max Drawdown อยู่แค่ 8.38% ต่ำที่สุดนะครับจาก 3 ตัวที่พูดมาดังนั้นตัวนี้น่าสนใจมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Moon Up นะครับอันนี้เราใช้เวลาทดสอบสั้นหน่อยครับแค่ 4 เดือนเนื่องจากว่าเหรียญตัว Up เนี่ยของ Binance เพิ่งเริ่มมานะครับเราก็เลยสามารถที่จะทดสอบได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ผลทดสอบมาน่าสนใจมากเลย 4 เดือนเนี่ยเขาสามารถทำกำไรได้ถึง 160% ครับสูงมากๆเลยแล้วก็เฉลี่ยต่อเดือนออกมาเนี่ยถึง 40% นะครับอันนี้สูงมาก Max Drawdown อยู่แค่ 4.4% นะฮะนี่ต่ำสุดๆเลยแต่ก็มีข้อควรระวังคือเราทดสอบแค่ 4 เดือนแล้วก็เป็นช่วงที่ตลาดเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วเนาะก็เลยผลอาจจะ ดูเยอะนิดนึงนะครับก็ ธรรมดาแหละครับมันเป็นการที่ ตัวนี้มันมีความเสี่ยงสูงแล้วก็เวลากำไรมันก็จะสูงแบบนี้นะครับก็เลือกได้ตามความพอใจนะครับนี่คือ 4 รูปแบบของบอทที่เรามีให้ใช้ อันนี้มาดูกันว่า รูปแบบของแต่ละบอทนะครับ เราใช้ที่ไหนได้บ้าง Exchange หลักๆตัวนี้นะครับเริ่มต้นที่เปิดตัวเราจะให้ใช้ 2 ที่ก่อนก็คือที่ BotKub นะครับของไทยเทรดที่ BotKub และสามารถเลือกใช้ได้ 2 เหรียญก่อนคือ BTC และ ETH จะเทรดได้แค่ 2 ตัวนี้นะครับตัวใดตัวหนึ่ง ส่วน ถ้าเป็นที่ Binance สามารถที่จะเลือกได้ทั้ง 10 ตัวเลยที่เราคัดมานะครับเหรียญ ทั้งหมดนี้คือทำการทดสอบ Backtest มาแล้วทั้งหมดนะครับว่าสามารถทำกำไรได้ทุกตัวเอาตัวรอดได้ทุกตัวในผล Backtest แต่พูดไว้ตรงนี้เลยว่าผล Backtest ไม่ได้การันตีว่าในอนาคตคุณจะได้กำไรเท่านี้จริงๆ 100% ตามนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าแค่เป็นการทดสอบย้อนหลังให้ดูอนาคตถ้าตลาดดีกว่านี้ตัวเลขอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับหรือตลาดที่มันแย่ลงตัวเลขก็อาจจะแย่ลงกว่านั้นก็ได้ตามสภาพตลาดจริงๆเพราะนี่คือการเทรดจริงๆไม่ใช่การเอาเงินมาฝากไว้แล้วก็ให้เราเทรดให้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือ คุณจัดการด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่แหละครับคือภาพรวมของ BotKub ทีนี้ ก็ มาพูดถึง ว่าเราจริงๆแล้วจุดที่เราอยากจะนำเสนอจริงๆ BotKub เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ แล้วคนที่เข้ามาก็ต้องมีความเสี่ยงน้อยที่สุด มีโอกาสที่จะทำกำไรได้มากกว่าการเทรดเองแบบงูงูปลาปลาหรือว่าการเทรดเองโดยใช้อารมณ์นะครับ บอทตัวนี้จะมาตอบโจทย์ แล้วก็มีข้อดีที่สามารถจะลบข้อด้อยของบอทตัวที่ผ่านๆมาที่มีอยู่ในท้องตลาดได้นะครับ คือความง่าย Simple นะครับ มือใหม่ใช้ได้ คุณวางใจได้จากผล backtest ตรงนี้ แล้วก็เอาไปทดลองใช้เองในช่วงเดือนแรกๆดูก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องใช้เงินมากมายก็ได้ นี่แหละครับคือ BotKub อยากจะ ฝากตรงนี้ไว้เพื่อเป็นโอกาส ให้คนไทยได้เข้าถึงคริปโตได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ลืมตาอ้าปากกันได้ ถ้าใครต้องการที่จะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รับข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะมีลิงก์สำหรับ ไปรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BotKub ได้ที่ ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝาก BotKub ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ